สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องคำที่มีสระอา สระอาเป็นสระเสียงยาว จะเขียนอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น เรามาดูตัวอย่างคำที่มีสระอากันนะคะ กา อ่านว่า กอ อากา งา อ่านว่า งอ อา งา ตา อ่านว่า ตอ อา ตา ลา อ่านว่า ลอ อา ลา คำต่อไปนะคะ ได้แก่คำว่า นา อ่านว่า นอ อา นา คำสุดท้ายนะคะ ได้แก่คำว่า ยา อ่านว่า ยอ อายา ค่ะ คราวนี้เรามาฝึกอ่านคล่องคำที่มีสระอากันนะคะ เราไปอ่านออกเสียงคำที่มีสระอาพร้อมๆกันเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำที่มีสระอา อ่านไม่ยากกันเลยใช่ไหม และก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนทุกคนได้ทำแบบฝึกหัดเรื่องดอกไม้สระอากันนะคะ ให้นักเรียนทุกคนได้ไปฝึกอ่านและทบทวนคำที่มีสระอากันด้วยนะคะ และครั้งต่อไปเราจะมาพบกันในเรื่องอะไรต้องติดตามในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ